สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ ฝ่ายค้านดาหน้าถล่มบิ๊กตู่ อภิปรายวิสามัญ ไม่จริงใจ โยนความผิดให้ผู้ชุมนุม ตั้งญัตติป้ายสีม็อบ ไม่ใช่ทางออก หกพรรคฝ่ายค้านถล่มญัตติอภิปรายวิสามัญของรัฐบาล ไร้วุฒิภาวะ มีเป้าหมายเพื่อให้ร้ายการเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุม และแสดงถึงความไม่จริงใจ พรรคฝ่ายค้าน หก พรรค ประกอบด้วย พรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล พรรคเพื่อชาติ พรรคประชาชาติ พรรคเสรีรวมไทย พรรคพลังปวงชนไทย ได้ประชุมเพื่อพิจารณาญัตติการเปิดอภิปรายทั่วไป ตามมาตรา หนึ่งหกห้า ของนายกรัฐมนตรีในสมัยวิสามัญ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมโดยหลังประชุม นายสมพงษ์ อมรวิวัฒน์ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย แถลงว่าที่ประชุมฝ่ายค้านเห็นว่าการเขียนญัตติดังกล่าวของรัฐบาล มีเป้าหมายเพื่อให้ร้ายการเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุม และแสดงถึงความไม่จริงใจ แต่พรรคฝ่ายค้านจำต้องเข้าร่วมเพื่ออธิบายข้อเท็จจริงทั้งหมด อีกทั้งเวทีแบบนี้ควรพูดคุยกันหาทางออกให้ประชาชน เพราะขณะนี้มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ รวมถึงการชุมนุมที่เกิดขึ้น ด้านนายสุทิน คลังแสง ประธานวิปฝ่ายค้านกล่าวว่า รู้สึกผิดหวังกับญัตตินี้ เพราะการเปิดสภาสมัยวิสามัญอาจไม่นำไปสู่การแก้ไขหาทางออก ดังนั้นรูปธรรมที่จะเป็นทางออกได้ จะต้องนำเอาสามข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมมาพูดกัน แต่ญัตติที่รัฐบาลยื่นมาขาดสาระในเรื่องนี้ทั้งหมด และยังมีการนำเรื่องการขัดขวางขบวนเสด็จมาพูดคุย จะกลายเป็นการขยายความขัดแย้งมากขึ้นอีกด้วย เป็นการกล่าวหาและผลิตซ้ำความไม่พอใจใหม่ขึ้นมา สะท้อนถึงการกล่าวหาใส่ร้ายผู้ชุมนุม และความไม่จริงใจ อีกทั้งยังเป็นการหยิบจุดอ่อนของประชาชนมาฟอกตัวเอง และญัตติดังกล่าว รัฐบาลไร้วุฒิภาวะ อาจขัดต่อข้อบังคับ กระทบความเสียหายในวงกว้าง ฝ่ายค้านจึงจำเป็นต้องเข้าร่วมการประชุม เพื่ออธิบายข้อเท็จจริง ที่ประชาชนถูกกล่าวหา เพื่อไม่ให้รัฐบาลและพรรคร่วม รวมถึงสสอภิปรายด้วยข้อมูลด้านเดียว ขณะที่นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวว่า ญัตติของรัฐบาลเป็นการกล่าวหาให้ร้ายประชาชน ดังนั้นพรรคฝ่ายค้านจึงต้องเข้าไปอภิปราย ปกป้องสิทธิให้ความยุติธรรมกับประชาชน หวังว่าประธานจะควบคุมการประชุม ให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย ทั้งนี้ ญัตติอภิปรายทั่วไปสมัยวิสามัญ ยี่ สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกสาม นายกรัฐมนตรีขอความเห็นรัฐสภาสามข้อ ได้แก่ ม็อบชุมนุมท่ามกลางโควิด ขวางขบวนเสด็จ ปิดย่านเศรษฐกิจดังนี้ รัฐสภาได้ออกหนังสือเชิญประชุมร่วมรัฐสภาวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม เพื่อพิจารณาเรื่องด่วน ขอให้มีการเปิดอภิปรายทั่วไปในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกห้า แล้ว ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ฐานะหัวหน้าคณะรัฐมนตรี หรือครม.ได้ทำหนังสือแจ้งรายละเอียดและเนื้อหาที่ขอรับฟังความคิดเห็นของสสและสวต่อปัญหาความสำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน โดยรายละเอียดของปัญหาสำคัญที่มีวางกรอบเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากสมาชิกรัฐสภามีสามประเด็น ได้แก่ หนึ่ง การพิจารณายกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่ใช้เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า หลังจากมีข้อเรียกร้องให้ยกเลิกประกาศดังกล่าวเพื่อผ่อนคลายมาตรการห้ามหรือควบคุมการเดินทางเข้าประเทศของนักเดินทางจากต่างประเทศ แต่ปัจจุบันพบว่าสถานการณ์ติดเชื้อจากทั่วโลกมีจำนวนมากขึ้น ขณะเดียวกันพบว่าประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อเดินทางเข้าประเทศทุกวันอีกทั้งพบการชุมนุมในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดที่มีการแออัดประชิดตัวบ่อยครั้ง ประกอบกับมีฝนตกหนักและน้ำท่วมในหลายจังหวัดทำให้ฝ่ายสาธารณสุขกังวลต่อการระบาดของโรคได้ง่าย สอง การชุมนุมเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ที่พบกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วน ขวางทางและหยุดขบวนเสด็จพระราชดำเนินของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติที่เสด็จพระราชดำเนินไปตั้งปรริญญาที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และการพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐิน ทั้งนี้กลุ่มผู้ชุมนุมได้ล้อมรถพระที่นั่งและตะโกนด้วยถ้อยคำหยาบคาย แสดงอาการไม่สมควร และเป็นการคุกคามเสรีภาพของผู้อยู่ในขบวนเสด็จ และจากเหตุการณ์ดังกล่าว รัฐบาลจึงออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม เวลา สี่นาฬิกา และ สาม สถานการณ์การชุมนุมจุดต่างๆ เช่น สี่แยกราชประสงค์ สี่แยกปทุมวัน ศูนย์กลางธุรกิจการค้า และสถานีขนส่งผู้โดยสาร ที่มีความวิตกจะกระทบต่อความสงบเรียบร้อย คมนาคม และเศรษฐกิจ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าควบคุมสถานการณ์และควบคุมบุคคลบางคนในกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีบทบาทยุยงและก่อให้เกิดการกระทำความผิดแต่การชุมนุมยังมีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งนี้การชุมนุมที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายครั้งเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกปล่อยตัวบุคคลที่ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวยุบสภาแก้ไขรัฐธรรมนูญและเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันซึ่งข้อเรียกร้องบางข้ออยู่ระหว่างการดำเนินการการชุมนุมบางครั้งบางแห่งจะเรียบร้อยแต่บางแห่งยังพบการจับจ้วงบุคคลอื่นทำลายพระบรมฉายาลักษณ์อันเป็นทรัพย์สินของทางราชการและก่อให้เกิดความชุลมุนวุ่นวายทำผิดกฎหมายและไม่ได้อยู่ในความมุ่งหมายของเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญทั้งน่าวิตกว่าอาจมีบางฝ่ายแฝงตัวฉวยโอกาสใช้อาวุธก่อความปั่นป่วนวุ่นวายและมีฝ่ายที่เห็นต่างได้รับผลกระทบจากการชุมนุมออกมาตอบโต้ต่อต้านจนเป็นการปะทะกันและเกิดการจลาจลในบ้านเมืองครม.เห็นว่ากรณีที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินจึงขอฟังความคิดเห็นของสสและสวตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหกห้า นายกรัฐมนตรีระบุในหนังสือดังกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ